มีการนำเอาเงินส่วนต่าง จากการกู้เงินสวัสดิการ และไอ้ปมเงินส่วนต่าง 400,000 บาทนี่แหละครับ เป็นมูลเหตุให้เกิดความขัดแย้งเกิดความคับข้องหมองใจจนกลายเป็นความคับแค้น ผู้ก่อเหตุรายนี้พยายามทวงถามความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชามาโดยตลอด และผู้บัญชาการทหารบกก็ยอมรับเองว่าปมเรื่องที่ดินราชพัสดุ เป็นปมขัดแย้ง ผู้ก่อเหตุทวงถามครับ แต่เงินไม่ได้ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวระบุว่าหนำซ้ำยังถูกลงโทษสั่งขัง และหักเบี้ยเลี้ยงอยู่ตลอด มันสะท้อนครับว่า กระบวนการร้องทุกข์กระบวนการให้ความเป็นธรรมในกองทัพ ไม่อาจให้ความเป็นธรรมกับผู้ใต้บังคับบัญชาและทหารชั้นผู้น้อยได้ จนทำให้ความคับแค้นจากการถูกเอารัดเอาเปรียบสร้างปีศาจตนหนึ่งขึ้นมา และปีศาจตนนี้กองทัพเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง จากข่าวน่าตกใจครับ วันนี้ระบุว่า ผู้ที่ได้รับความเสียหายเป็นทหารชั้นผู้น้อยน่าจะมีมากเป็นพันราย เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ และท่านรัฐมนตรีช่วยและนายกรัฐมนตรีก็รู้อยู่แก่ใจว่าที่ดินราชพัสดุไม่สามารถขายได้ ตามข่าวบอกไม่ขายนะ แต่ให้เช่าระยะยาวและต่ออายุเช่าไปเรื่อยๆและยังให้สวมสิทธิ์การเช่าได้อีก โอ้โหสุดยอดจริงๆถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ คำถามข้อที่หนึ่งผมถามเลยฮะ ท่านรัฐมนตรีครับ มีการเอาที่ราชพัสดุซึ่งเป็นที่แผ่นดิน นำไปจัดสรรขาย โดยคนที่จัดสรรขาย มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพ เป็นระดับผู้บังคับบัญชา ปัญหาทั้งหมดมันก็คืออยู่ที่ความโปร่งใสในกองทัพ ที่วันนี้พวกผมและประชาชนเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปและสร้างความโปร่งใส ในกองทัพ คืออย่างนี้ครับและล่าสุดผมดีใจครับเมื่อผมได้อ่านบทสัมภาษณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์ ท่านระบุอย่างนี้ครับว่าท่านจะล้างบางธุรกิจทหารในเวลา3 เดือน โดยท่านบอกด้วยนะครับในตอนหนึ่งว่ารับรองว่ากุมภาพันธ์มีนาคมเมษายน ตั้งแต่นายพลยันพันเอกไม่มีงานทำแน่หลายคน และผมไม่สนด้วย เพราะรู้ข้อมูลลึกผมเติบโตมากับความที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกหลายๆอย่าง จริงๆประโยคนี้ที่ท่านเผยมาเนี่ยเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับเพราะแสดงว่าท่านทราบอยู่ก่อนแล้วท่านรัฐมนตรีช่วยท่านทราบไหมครับท่านทราบอยู่ก่อนแล้วแต่เพิ่งจะมาตื่นตัวเอาตอนนี้ คืออย่างนี้ฮะ แต่ยังไงก็ตามผมดีใจที่วันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกและทางท่านรัฐมนตรีด้วย เห็นดีกับความโปร่งใสภายในกองทัพ ความโปร่งใสไม่ใช่แค่การเปิดเผยตัวเลขข้อมูลนะครับ แต่เป็นแนวทางสำคัญในการสร้างความเป็นธรรม เพราะหากองค์กรไหนที่ขาดความโปร่งใสแล้ว ก็จะแอบมีการหาผลประโยชน์ พอมีผลประโยชน์เกิดขึ้นก็จะเกิดเครือข่ายผลประโยชน์เกิดมาเฟียผลประโยชน์ พอมีมาเฟียผลประโยชน์ก็จะเกิดการเอารัดเอาเปรียบ พอมีการเอารัดเอาเปรียบ ประชาชนและผู้ใต้บัญชานี่แหละครับที่ตกเป็นเหยื่อ และสุดท้ายก็เกิดความคับแค้นใจจนสร้างความสูญเสียแบบที่เป็นอยู่นี้ พอฝุ่นใต้พรมมันเยอะๆท่านมองไปท่านก็เห็นฝุ่นเพราะมันตุงๆอยู่ แต่จะลื้อ ท่านก็ไม่กล้าเพราะกลัวฝุ่นจะคุ้ง แต่ยังไงครับ วันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้แดนสนธยาในกองทัพถูกทำความสะอาดเสียที เรื่องนี้ไอ้3 เดือนที่ ท่านผบ.ทบ.ว่า ผมก็อยากรู้รายละเอียด แต่การแก้ไขที่ดีที่สุดผมอยากเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานว่าแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐมาตรา 61 วรรค 2 ซึ่งผมได้ดำเนินการยื่นไปแล้ว ให้ตัดซะ ในส่วนที่ ให้ทำข้อตกลงไว้เป็นอย่างอื่นกรณีที่ไม่ต้องนำส่งเงินนอกงบประมาณแก่กระทรวงการคลัง เราช่วยกันตัดนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำ MOU อะไรกันที่สภาตรวจสอบไม่ได้ประชาชนตรวจสอบไม่ได้ นี่คือแนวทางสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อท่านผบ.ทบ.ผมว่าน่าจะรายงานให้ท่านรัฐมนตรีทราบแล้ว ว่า3 เดือนท่านจะทำอะไร ในการสร้างความโปร่งใสและเคลียร์ผลประโยชน์สีเทาๆที่ทำให้กองทัพ ประสบกับปัญหาในวันนี้เนี่ยท่านทราบไหมฮะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร ประชาชนอยากจะทราบครับว่าจะเคลียร์ยังไง3 เดือน